สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับ รายการ The Story หนึ่งสี่เจ็ด ครับ เป็นเรื่องราวดีๆ ของบุคคลสำคัญในแวดวงการกีฬาสนุกเกอร์ครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าต่อจาก อี พี หนึ่ง ที่ผ่านมา เขาคืออิสรากะชัยวงศ์หรืออิดจันนั่นเอง เรื่องราวของเขาเข้มข้นแล้วตั้งแต่วัยเยาว์ตอนนี้เริ่มมาเป็นวัยรุ่นตอนอายุ สิบสอง สิบสาม เป็นอย่างไรบ้าง เชิญฮะอาจารย์
ก็ตอนนั้นอิดบอกว่าเนาะไปกับพ่อลงเรือไฮฟิลด้วยไปตราด นั่นก็มีแววละก็เรียกว่าเริ่มจะเริ่มเดินสายละอ่า
ฉายแวว
เริ่มเริ่มมีความชอบครับ
ใช่
เดินสาย
เริ่มมีความชอบ
ตอนนั้นเนี่ยแทงได้เท่าไหร่ละฝีมือ
ช่วงนั้นผมก็ถ้าถ้าจำความได้ผมก็แทงได้สี่ห้าแดง
หมดโต๊ะนะ
หมดโต๊ะนะครับแทงได้
สิบสองใช่ไหม
อืม
สิบสองหกแดงหมดสิบสองเนี่ยหกแดงหมดโต๊ะได้แล้วครับ
โอ้โห ไม่มีคนสอนด้วยนะจับเองคิวเองหรือว่าดูจากทีวี
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปเอาอะไรมาจากใครคือมัน
เออ
มันคล้ายๆว่าเวลาที่เราแทงเหลี่ยม
ครับ
หรือเรายืนเรารู้สึกเราถนัดเราเราชินตาของเราเราเราอาจจะเป็นการมองเหลี่ยมอาจจะเป็นการมองเหลี่ยมที่ผิดแต่มันถูกสำหรับผม
อืม อืม ครับ มันชินของเราอืม
มันไม่ผิดหรอกเพราะมันลงหมดอะ
อ่า
ผิดมันลง
<laughs> ก็
ยังไงก็ได้ขอให้ลง
คือหาเหตุผลไม่ได้ว่า เหลี่ยมนี้คืออะไรหรือว่าทำไมถึงแทงเหลี่ยมนี้ครับหาเหตุผล
ครับ
อ่าโอเคมีคนถามผม
ไม่ได้
ยังไงอาจารย์
ทำไมพี่อิดนี่แทงไซส์ตลอด
เออ
ผมรู้เหตุผลละ
เพราะอะไรฮะ
ก็นึกเอาไงรู้จักสนุกนึกเอาไหม
เออ ครับ
คือ
เรียกใช้ใช้
จินตนาการ
ใช้จินตนาการใช่กีฬาสนุกเกอร์เนี่ยมันเป็นจินตนาการเป็นหลักนะครับ
ครับ แล้วเชื่อไหมอิดเขาเป็นคนที่ขาวเนี่ยมีชีวิตเดินได้
ก็ใส่ลูกๆไง
พอเวลาขาวโดนชิ่งปุ๊บมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะไม่เด้งเหมือนคนปกติธรรมดา
ไม่ก็เขาเขาพี่อิดเขากินเหล้า
<laughs> อาจารย์นั่นเรื่องจริงของเขาอันนั้นเรื่องจริงเดี๋ยวเรามาดูด้วยนะ อี พี ต่อไปว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
เอางี้เอ่อพอเดินแล้วตอนนั้นก็สิบสามสิบสี่
อ่ะ อืม
ครับแล้วก็อยู่
มีปะทะหรือยังปะทะ
น้อยครับปะทะชาวบ้านมากกว่าครับ
น้อยเหรอ อ๋อ
แต่ไม่ได้ปะทะแบบมือรุ่นใหญ่อะ
มือใหญ่ๆไม่มี
ในในจังหวัดจันทร์เนี่ยนะ
ไม่ยังครับยัง ยังครับเพราะตอนนั้นแค่สิบสามก็เข้ามาเรียน
อ่า อืม
อืม
ไอ้สิบสิบสี่เข้ามาเรียนครับสิบสามสิบสี่นี่แหละครับ
ครับ อ่า
แล้วก็เริ่ม
มหนึ่งมสองมสามเนี่ยแหละอืม
ครับแล้วก็เริ่มแทงสนุก
อืม
เริ่มเริ่มฝึกเริ่มซ้อมแต่ไม่ได้ซ้อมแบบเป็นรูปแบบ
ไม่มีคนสอนนะ
ไม่มีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนิดหนึ่งอ่าตอนอายุสิบสามเนี่ยตั้งแต่หัดเล่นแปดขวบสิบสามเนี่ยมีแมตช์อะไรที่เราประทับใจไหมที่เราไม่มีวันลืมเลย
อืม
เอาช่วง
คือ
ไปแข่งกับบ้านนู้นบ้านนี้หรือแข่งกับเด็ก
สิบสามเนี่ยก่อนสิบสามเนี่ยอ่า
คือจริงๆแล้วผมมี
คนไหน
มันต้องมีแมตช์หนึ่ง
ตั้งแต่ผมมีผมผมมีตั้งแต่ผมตอนนั้นที่บ้านยังตัวเล็กประมาณสิบ
อืม อืม
น่าจะสิบไม่เกินสิบเอ็ดครับผมมีแมตช์หนึ่ง
ครับ
อืมยังไง
คือผมมีเหมือน เหมือนทุกวันนี้ก็เหมือนลุงอะครับเป็น
ครับ
เอ่อลุงลุงที่พ่อนับถือพวกผมนับถือนี่แหละครับอยู่แถวบ้านแล้วเขาเขาก็ชอบสนุกก็พาผมไป
ครับครับ อืม
ไปเล่นแบบเล่นแบบเด็กๆกับ อ่าในลูกของพวกของลุงเขาอ่ะอ่า
อ่าพรรคพวกกันใช่ปะทะ
อืม
แล้วก็มีการมีการนัดหมายกันผมเล่นครั้งแรกเลยผมเล่นตอนอายุสิบ
มือกัน ครับ อืม
ครับ
สิบเอ็ดเล่นโต๊ะสิบฟุตห้าในเก้าเดิมพันห้าหมื่นบาท
จ้ะ โอ้โห
โอ้ ว้าว
อ่าอันนี้เพราะว่าพี่ชายผมก็ไปเล่นกับผมเหมือนกันแต่พี่ชายผมเขาปะทะกับรุ่นใหญ่
ว้าว อืม อืม รุ่นใหญ่เข้าใจเขามีเวทเข้าใจแล้วเขามีเวทเอ
ผมก็ปะทะกับรุ่นรองแต่คือ
บี ซี
เขาก็เป็นเหมือนคือ
เบอร์หนึ่ง
เอามวยมาต่อยกันสองคู่อะครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าผมก็ชนะพี่ชายผมก็ชนะด้วยครับวันนั้นห้าหมื่นบาท
ละโอ้โห
เดี๋ยวนะ
ห้าหมื่นเลย
ครับ
ตอนอายุเท่าไหร่นะตอนนั้น
อายุประมาณไม่เกินสิบเอ็ดครับไม่เกินสิบเอ็ด
สิบเอ็ด โอ้โห
ปีนี้สี่สิบ
ก็ยี่สิบเก้าปีที่แล้ว
ยี่สิบเก้าปีครับตีไปสามสิบครับ
ห้าหมื่นสมัยสามสิบปีที่แล้วนี่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
นะฮะ
ทองบาทละเท่าไหร่
ห้าแสนอือหือ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเทียบทุกวันนี้เป็นห้าแสน
นั่นผมก็เลยบ่งบอกย้อนกลับมาว่าโอ้โหให้หลับตานึกภาพว่าเศรษฐกิจจันทบุรี
อันเนี้ยถ้าพูดตรงๆก็เหมือน เป็น
ทองบาทสมัยก่อนเนี่ยสี่พันห้าเอง
สี่พันห้า
สี่พันหรือห้าพันบาทเองครับ
เนี่ยครับลุงเอ็งเนี่ยครับขอเอ่ยชื่อนะครับเป็นเหมือนคนแรกเลยที่พาผม
ใช่ แล้วฮะ
ครับ
ได้เล่นเดิมพันสูงขนาดนี้ครับ
แล้วฮะ โอ้โห
เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ว่าจะเป็นพวกผมหรือ
ตื่นเต้นไหมวันนั้น อืม
พวกเพื่อนผมวัยรุ่นท่าใหม่แหลมสิงห์น่าจะรู้จักลุงเอ็งหมดครับเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือครับ
ฮะ แล้วฮะ อืม
ผมเล่นโต๊ะสิบฟุตพัดลมที่เล่นเดิมพันครั้งแรกนะที่สูงๆนะครับ
อืม จ้ะ อืม
นายทุนพาไปจะต้องเปิดกระจกครับเปิดกระจกรถเพื่อให้ปิดแอร์เพราะนักกีฬาเมาแอร์บ้านนอกครับ
อ๋อ โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะโอ้โห
เรื่องจริงนักกีฬาเมาแอร์
เออ
อ๋อไม่ได้อ๋อ
ผมต้องต้องเปิดกระจกขับรถให้นักกีฬาแ
อ๋อเหรอไม่งั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่รถมีแอร์ครับ
เออเออเออใช่
เดี๋ยวผมไม่เคยได้ยินเลยเราแอ
ครับ
เออ
เมาแอร์ครับเมื่อก่อนผมเมาแอร์
เออ อ่าฮะ
ไม่ได้เลย
เออ
อืมอืมเมาแอร์ใช่ไหม
ครับเมา นักกีฬาแทงไม่ได้ครับมึนหัวงงไปหมดครับ
<laughs> คือ คือคือถ้าเป็นลมในอากาศธรรมดาทั่วไปจะโอเคอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ได้หมดครับเพราะเราชินกับโต๊ะพัดลมเลยครับ แล้วแถวบ้านก็ไม่ได้มีแอร์สมัยก่อน
แล้วถามนิดนึงเพราะว่ามันเป็นโต๊ะพัดลมสภาพอากาศมันหนืดแน่นอนมันจะต้องมีความชื้นบางทีฝนตกมันลงแมลงอะไรคุณก็แทงได้ครับ
เป็นเป็นเพราะความชินมากกว่าเพราะเราอยู่ทุกวันเหมือน
อิสระ อืม อืม
เหมือนเราอยู่ทุกวันเราเราหนืดแล้วก็หนืดทุกวันจนเราชินหมดแล้วครับ
นะฮะ ครับบางทีต้องใช้แป้งถูกไหมฮะโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมถามนิดนึงโอ้โหเพราะว่าเกมเกมห้าหมื่นถ้าเป็นทุกวันนี้คือห้าแสนน่าจะ
คือตื่นเต้นเนี่ยต้องมีแน่แต่ผมผมพูดตรงผมลืมลืมบรรยากาศนั้นไปแล้วครับแต่จำได้ว่าเคยเล่นครับเคยชนะ
อืม อ๋อ ชนะ ครับผมแล้วชนะขาดไหมวันนั้น
ชนะครับชนะห้าหนึ่งครับ
โอ้สบายเลย
เผลอไม่รู้ซ้ำว่าห้าหมื่นเยอะขนาดไหน
ครับไม่รู้ครับ
ใช่เด็ก
เด็กไง
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับ
เด็กไง แทงให้ผู้ใหญ่เขา
เออ
ครับแทงให้ผู้ใหญ่ครับ
ใช่ แล้ว
พอหลังจากวันนั้นมาเป็นไงชื่อเสียงมันเริ่มมีคนพูดถึง
ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่ามันเป็นแค่วัยเด็กครับ
อืม ครับ
ครับแต่คือก็นี่แหละครับก็เริ่มกลับมาเรียนนี่แหละครับแล้วก็เริ่มเริ่มได้ซ้อมเริ่มได้ได้แทงบ่อยขึ้น
อืม จ้ะ
ครับก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนคือในละแวกนั้นนะไม่มีใครเล่นกับเราแล้วมีแต่คนชื่นชมเราว่าโอ้ยไม่ไม่เล่นเว้ยเด็กมันเก่งว่าอิดมันเก่งว่าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทีนี้ก็มีโอกาสแค่ว่าเลิกเรียนก็ไปนั่งดูพี่ๆเขา
ไม่มีใครกับเราละอ่า อ่า อ่า ครับผม พี่เขาเล่น
ว่างแล้วก็ซ้อมครับ
อืมแล้วยุคนั้นน่ะมีทีวงทีวีได้ดูระดับประเทศระดับโลกอย่างใคร
มีมีเอ่อทีวีก็มีเต็มที่ก็มีแต่พวกพี่ต๋องแหละครับเพราะว่าจะมีเมื่อก่อนก็จะมีช่องเก้ามีอะไรประมาณนี้ครับ
นักกีฬาดังๆตอนนั้นเป็นใคร อ๋อ อ่า ครับ
แต่รายการทีวีตรงอื่นก็ไม่ค่อยได้ดูครับเพราะไม่ค่อยมี
ใช่สมัยก่อนอาจารย์ต่ายถ่ายทอดสดแต่ละครั้งนี่ต้องรอห้าทุ่มเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่เอาตีด้วยครับตี
ก็ก็ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่งเลยใช่ไหม
ตีหนึ่งด้วยครับพวกบูอีเกิลอะไรนั่นนะครับ
เพราะว่าอังกฤษมันเขาเขาช้ากว่าเราหกชั่วโมง
ครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ่ายทอดสดมาบางทีภาพเป็นขาวดำใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ใช่
ก็ทีวีมีสามห้าเจ็ดเก้าอยู่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ค่อยได้ดูถ่ายทอดเพราะสมัยก่อนเนี่ย
อืม
จะดูเป็นวิดีโอเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อืม ครับ
<laughs> ก็อย่างแชมป์โลกนะฮะอ่าถ้าใครเนี่ยมีลูกหลานรุ่นพี่ไปเรียนอังกฤษเนี่ยเขาก็จะได้คอร์ดเป็นวิดีโอมา
record อืม
ยี่สิบสองม้วนเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยใช่แล้วก็
ครับแล้วก็ส่งกลับ อืม
เอากลับมาด้วย
อือหือ
อ่ะที่ว่ากลับมาเนี่ยผมถ้าผมจำไม่พลาดไม่ผิดก็คือผมเจออันจิตอิดจันเนี่ยครั้งแรกที่ที่โต๊ะนอตันของพี่ปืนใช่ไหมอืม
ใช่ครับคือตอนนั้นเนี่ยที่ที่ที่เจอผมเนี่ย
เนาะ
อืม
คือมันเป็นช่วงรอยต่อของผมมากกว่า
เออ เล่าให้ฟังที่มันเกิดอะไร
ครับ
เพราะว่าเหมือน คือพี่น้องผมเนี่ย
ครับ
เขาเรียนเก่งกันหมด
ครับอืม
โอ้โห
แล้วมันเป็นข้อเปรียบเทียบ
เข้าใจกี่คนอ่ะโทษทีอิด
อ๋อ
สามคนครับ
นี่
ผมมีพี่พี่ชายคนคนโต
อิด อ่ะคนโตคนที่หนึ่ง
และพี่สาวคนกลางครับ แล้วก็ผมคนเล็กครับ
อ่า อ๋อน้องคนเล็ก
แต่ห่างกันนะอ่าครับ
น้องคนเล็กก็ธรรมดา อ่า
ก็เหมือนเป็นข้อเปรียบเทียบไอ้เราด้วยความน้อยใจแล้วก็ไม่ชอบเรียนด้วย
อ่า อ่า
เอาเลย เดินกลับไปบ้านเนี่ยล้วงลิ้นชักมีเงินอยู่สองร้อยในบัญชีเหลืออยู่จาก
ตอนนั้นมอะไรตอนนั้นมอะไร
ตอนนั้นจบมสามพอดีครับ
อ่ามสามพอดีโอเคเพราะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตวัยรุ่นด้วย
ครับ ครับ นั่นแหละครับ
ไปยังไง
แล้วก็เหมือน อารมณ์
อืม
น้อยใจ
วัยรุ่น
ไปเลย
ไปเลยไปไหนครับผมไปไหน
เข้าเมืองเลยครับ
เข้าจันทร์เลย
โดยไม่มีใครรู้เลยครับ ไปขอร้องเหมือนญาติคนหนึ่งให้เขามาส่งผม
เออ
แล้วก็ไม่มีใครเคย
บ้านที่เราอยู่เป็นอำเภออะไร
อำเภอแหลมสิงห์ครับ
แหลมสิงห์ห่างจากเมืองเยอะไหม
ไกลไหม เออ
ก็ประมาณยี่สิบกว่าโลครับ
อืม
ครับ
ไปนี่แสดงต้องมีพรรคพวกในเมืองดิ
มีครับ
อ่
อ่า
มีเพื่อนมีอะไร
า
คือเรามีจุดหมายของเราแล้วว่าเราจะไปหาใครครับ
ตอนนั้นคือไปซ้อมสนุกเล่นบ้างที่นั่นบ้างไหมที่ในเมืองบ้างไหมมีโต๊ะ
คือคือคือออกมาเนี่ย วันแรกเลยคือจะเอาไงต่อดี
อ่า อืม
ครับครับ
อืม มีตังค์อยู่เท่าไหร่นิดนึง
จะ เอามีอยู่สองสามร้อยครับ
ครับ
แล้วคือแบบสมัยเด็กอะเราไม่คิดอะไรว่าเพื่อนเราอยู่ในเมืองครับ
อืม
แต่วันแรกอะไม่เริ่มแบบไม่เอาไงต่อดี แต่คืนที่สองเนี่ยตกผนึกแล้ว
อ่า
เฮ้ยเราเก่งสนุกดีกว่า
โอ
อืม
เริ่มเลยครั้บ
อืม
เริ่มให้เพื่อนบอก
อืม
ใช้โทรศัพท์นะเฮ้ยมึงไปหาดูดิว่าที่ไหนกูเล่นสนุกได้เดี๋ยว
อืม
อืม
มึงเดี๋ยวมึงไปกับกู
อืม
อะไรประมาณเนี้ยภาษาเพื่อนนะครับภาษาเพื่อน
อ่า ภาษาอ่าภาษาเพื่อนกันเอง
เดี๋ยวมึงไปเล่นเลย เดี๋ยวกูเข้าไปด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มเลยครับ ตั้งแต่มาเริ่มเดินสายเริ่ม เริ่มไปหารายได้แล้วครับ
ครับ
เริ่มไปหลอกเขาแล้วครับ เพราะเรามั่นใจว่าเราเราเก่งนะครับ
ใช่ใช่
อืม
ว่าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกใครพามานะทนายจูป่ะ
ครับพี่จูพี่จูเนี่ยผมมามามาเจอเขาที่หลังครับแต่พี่จู
พี่ทนายจู เหรอ
อืม
โอ้โหถ้าวันนี้พี่จูอยู่ได้มานั่งคุยนะโอ้โหสนุกมากครับ
อ่า พี่หรือพี่ปืนพี่ปืนเจ้าของนอตันไม่ใช่
เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ คนที่คนคนที่
ใครเอ่ย
อ่าเป็นสปอนเซอร์ผมคนต่อไปคือ พี่ชิดแสงอุทัยเจ้าของแสง
อ่าครับ
อืม
อุทัยอาบนวด และมีโต๊ะสนุกด้วยครับ
โอ้อ๋อเหรอฮะอืม
ครับ คนนี้นี่คือ ก็เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งในใจผมเหมือนกันครับ
ผู้มีพระคุณเลยใช่ไหม
อืมอืม
เหรอฮะ เขาช่วยอะไรมาบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือพี่ชิดเนี่ยผมเท้าความก่อนตอนนั้นผมเริ่ม เริ่ม ออกจากบ้านมาแล้วก็เริ่มมาเรียนเทคนิค
อืม
แต่เรียนบ้างไม่เรียนบ้างนะครับ
จ้ะ เข้าใจตามสไตล์เรา
เพื่อนผมอ่ะบอกว่าอิดมึงไปเล่นสนุกที่นี่กันดีกว่าคืนนี้ ผมก็ไป
อืม
แล้วผมในจังหวะไปเจอเนี่ยพี่ชิดนี่แหละครับ
อืม
เขาลงมาเล่นกับพวกผม
อ่า
เขาสู้ผมไม่ได้ แล้วเขาส่งคนมาเล่นกับผมเขาก็ยังสู้ผมไม่ได้
อืม
ครับ
แล้วเรื่องมันก็ผ่านไปประมาณประมาณเกือบปีอะครับ
ครับ
จ้ะ
พี่ชิดเนี่ยเขามามาเปิดกิจการสนุกเกอร์
อืม
ใช้มีโต๊ะอยู่ประมาณตอนนั้นมีประมาณแปดแปดเก้าตัวครับ
ถือว่าเยอะละใหญ่ที่สุดในจันทร์ละ
เยอะครับ ครับ
ครับ
แปดเก้าตัว
อืม
วันหนึ่งผมยังไม่ตื่นนอนแล้วครับเพื่อนผมออกมาซื้อข้าวไอ้คนที่ไปกับผมนี่แหละครับ
ฮะ
ไปเจอพี่ชิดตรงหน้าแสงอุทัยพอดี
ฮะ
พี่ชิดก็เดินมาถามประมาณว่า ไอ้เพื่อนเราคนนั้นน่ะอยู่ไหน
อ่าอยู่ไหนครับ
พี่อยากเปิดโต๊ะสนุกพี่อยากให้พาเพื่อนมาเจอพี่ที
อ่า
แล้วผมก็มาเจอแหละครับอันนั้นคือได้ที่ซ้อมเลย
เออ
ใช่ผมไม่รู้ว่ายุคไหนนะครับถ้าผมจำจำไม่ผิดนะขออนุญาตเอ่ยนะเหียชำนาญนะฮะที่เป็นโต๊ะที่เป็นเป็นหลุมอะฮะ
ครับ โต๊ะโต๊ะไฮคลาสรุ่นแรกครับแต่ผมไม่ทันครับผมไม่ทัน
ไฮคลาส ใช่ไหมไฮคลาสใช่ไหม ใช่ไหมตอนนั้น
โต๊ะ
ครับ
ยุคนั้น
ไงอาจารย์เป็นหลุม
ไม่โต๊ะโต๊ะแข่งนะเหมือนหลุมโต๊ะแข่งนะครับ
เหรออ๋อเหรอ
เขาเขา
เป็นอัฒจันทร์อะไร
คือขึ้นไป
อ๋
ประมาณนั้น
แล้วไม่แต่จันแล้วก็ต่ำมา
อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับ
แล้วอ่าเหียชำนาญเนี่ยเป็นคนที่ชอบสนุก
ครับ
เขาไม่มีอะไรเขาติดต่อทาง คุณศักดา
อือฮึ
บอกเอามือมาสิบหกคนเลยทุกอย่างฟรีหมดมีเงินรางวัลด้วย
ครับ
โรงแรมฟรีกินฟรีทุกอย่างโอ้โห เราก็เกรงใจมากันเต็มเลย
มากัน นะนี่ขนาดเกรงใจนะใช่ไหมฮะ
อ๋อก็ยังยังยังอีกยุคหนึ่งใช่ไหมฮะใกล้ๆมั้ง
ของผมก็ใกล้ๆครับใกล้ๆที่ผมขึ้นมาก็ชุด
ใกล้แล้ว
โต๊ะสวย
ที่โต๊ะนั้นก็เริ่ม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 ธุรกิจเริ่มจะปิดแล้วครับ
ครับ
อืม
แต่ได้ไปเห็นแค่ครั้งสองครั้งครับ
อืม
แต่พอมาพูดถึงพี่ชิดเนี่ยพี่ชิดเนี่ยเป็น คือเขากล้าให้ทั้งๆตอนนั้นผมอายุประมาณน่าจะประมาณสิบหกกว่าๆครับ
เออเขากล้าให้ยังไง
เขากล้าคือเรียกผมมาแล้วก็ จ่ายเงินเดือนให้ผมโดยที่ผมยังยังยังเหมือนก็ไม่ได้
อืม เด็กยังไม่รู้เรื่องใช่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะมีอนาคตหรือเปล่าแต่กล้าให้ให้เป็นเงินเดือนแล้วดูแลเราเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอะครับ ใช่ครับ ครับ ให้เป็นเงินเดือนเก้าพันบาทตอนนั้นครับ
โอ้เก้าพันเลยเหร้อ
โอ
ใช่ครับ
อู้เยอะเลยนะ
ซ้อมไปซ้อมไปอิดซ้อมสนุก
แล้วตอนนั้นพักอยู่ไหนอิดนอนพักกับเพื่อน
ผมก็พักกับเพื่อนครับก็มีช่วงเวลาที่ไปเดินสายบ้างอะไรบ้างครับ
อ๋อ ครับผมย้อนนิดนึงอาจารย์
เดี๋ยวนิดหนึ่ง
ยังไง
เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เก้าพันครับพี่ชิดให้เก้าพัน
เก้าพันน่ะ เด็กม
ผมทำงานผู้จัดการโต๊ะผมได้แปด
<laughs> แทงสนุกอย่างเดียว
อาจารย์
นี่
ครับ
อาจารย์
นี่ซึ่งบอกว่าเศรษฐกิจจันทบุรีเป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ้โห
ครับ
เมื่อสามสิบปีแล้ว
แล้วมันอะไรวะมันมากกว่าคนจบปริญญาตรีสมัยก่อนด้วย
ครับ
ก็ผมแปดพันผู้จัดการเนี่ย
เด็กเด็กอายุสิบหกเก้าพัน
ครับ เก้าพัน
แล้วย้อนนิดนึงน้องอิดตอนนั้นน้องอิดที่ออกมาเนี่ยพ่อแม่ตามไหมพี่ตามไหม
ตามแต่ไม่เจอครับสวนสวนทางตลอดครับ
เออ เออพูดเออยังไงแล้วเราหลบเขายังไงเพราะว่าเขาต้องตามหาแล้วลูกไปไหนทุกคน
คือ มันไม่หลบยังไงคือเพื่อนก็ช่วยบังด้วยแล้ว
เออ เออ
บางบางเหตุการณ์คือไม่ได้มีการนัดหมายนะครับ
เออ
พ่อแม่ผมจะมาตามผมเนี่ยสมมติว่าผมแทงสนุกอยู่เนี่ย
อ่า
ผมต้องมีเหตุการณ์ที่ผมต้องออกจากโต๊ะ แล้วพ่อแม่ผมก็มาแต่จริงๆไม่ไม่ได้มีใครบอกไม่ได้เพราะสมัยก่อนโทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้มีครับ
แล้วก็สวนกัน อืม ถูกต้องครับติดต่อกันยาก
อ่าเราไม่ได้หนีแต่ผมว่าคนพ่อแม่น่ะในเมื่ออ๋อเขาแค่รู้ว่าอ๋ออิดอยู่แถวนี้นะเขาก็โอ
ครับ
ครับครับ
เคแล้วแหละ เนาะไม่ใช่ว่าเตลิดไปกรุงเทพไปอะไรที่ไหน
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
เขารู้ว่าอ๋อลูกกูอยู่แถวนี้เว้ยเป็นหลักแหล่งแล้วสบายใจ
สบายใจ
ครับแต่ก็ไม่เชิงสบายใจเท่าไหร่เพราะว่าสมัยก่อนคือเทคนิคอะครับมันก็ก็คือเทคนิคอะครับก็มี
อืม เข้าใจมันก็มีเรื่องเตะต่อยตี
อืมอืมใช่ใช่
ครับมันมีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
ใช่ไหมโอ้โห
ไว้ฉากกัน
ครับ
ถูก
ใช่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
นะ และอย่างหนึ่งหัวเลี้ยวหัวต่อชีวิตของอิดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
ใช่
เขามีวันที่เขาว่างๆเขาก็ไปซิ่งมานะเขาก็มีมอทรงมอไซค์นะอาจารย์
<laughs>
อ่าแว้นแว้นนะ
นะ
คือผมเนี่ย
แว้นมา
คือเพื่อนผมเนี่ย
อืม
อ่า จะเป็นกลุ่มใหญ่ของเด็กเมืองจันทร์เขาเรียกเด็กโต๊ะแสงก็คือแสงอุทัยนี่แหละ
อ่า อ่า
อ่
ครับ
อ่าฮะ
จะ
า
อ่าฮะมีลูกพี่
มี จะมีเหมือนเพื่อนผมน้องๆที่เข้ามาอยู่ในก๊วนเราเยอะคือเราไปสนุกด้วยกันไปกินเที่ยวไป
อืม จ้ะ อืม
ไปรถซิ่งไปอะไรครับแต่ผมข้อดีของผมอย่างหนึ่งผมจะจัดการระบบเรื่องการซ้อม
เหรอ อ่า
อืม
ถึงการซ้อมจะไม่ได้มี pattern รูปแบบ
ครับ
อืม
แต่เวลาซ้อมผมชัดเจนสมมติว่า วันธรรมดา จันทร์รถซิ่งเขาจะศุกร์เสาร์
ใช่เขาไปซิ่งกับศุกร์เสาร์โชว์
วันธรรมดาเนี่ย
อืม
วันจันทร์นะครับวันจันทร์ถึงถึงพฤหัสเนี่ย
อืม
คือผมนอนดึกผมไม่ตื่นตื่นสายแล้วก็ตื่นเย็นนะครับ
เข้าใจ อ่า
จะเริ่มซ้อมประมาณห้าหกโมงเย็นแต่ผมจะซ้อมทะลุเลย
อืม อืม
ตีหนึ่งตีสองตีสามไปเลยครับเพราะเราไม่ได้ทำอะไร
โอ้หลายชั่วโมงเลย
ครับ
เข้าใจ
บางวันมาสี่โมงก็ซ้อมทะลุเหมือนกันครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ผมจะเริ่มซ้อมประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
อือฮึ
เพื่อหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มเราจะได้ไปกับเพื่อนไปอ่าประมาณนี้ครับ
จะได้ไปแว้น ไปโชว์ไปโชว์
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นแรดเป็นแรด
ไปแลดไปแลดครับ
นิดนึงเอ่อช่วงนั้นอะปะทะมือใหญ่เลยมั้งน่าจะ
<laughs>
กำลังเริ่มครับกำลัง
เริ่มยัง เหรอ
ตอนนั้นติด
เริ่ม
top top four ของจังหวัดเลยยัง
โอ้ติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้ว
อ่าต้องติดแล้วนะ
อืมเห็นไหม
top four
ต้องติดแล้ว
ในรุ่นเขาเนี่ย
เพราะมอไซค์ที่ได้มาเนี่ยกิน top four เนี่ยแหละครับ
อันนี้
ฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะยังไงไหนเล่านิดนึง
ใช่ครับ คือมีอยู่วันหนึ่งรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่เนี่ยเขานัดเล่นกันนัดนัดเล่นกันก็เล่นกันตลอดนี่แหละครับ
เออเล่าหน่อย ครับ อืม
วันนั้นไปนัดเล่นกันอีกที่หนึ่งที่โต๊ะหน้าโรบินสันที่ตอนนั้นก็ป๋าอยู่ก็อยู่ครับอยู่ในโต๊ะนั้นเหมือนกันครับ
ฮะอยู่ อืม
ก็เล่นกันนะครับเล่นไปเล่นมาแล้วก็ผมก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์
อืม
อืม
สรุปสี่ไม้ผมผมได้คนเดียวผมกินคนเดียว
อืม
เอ๊ะมันเล่นไงเนี่ยคุณ
ครับ
ได้เงินได้ได้ได้
เออ
ได้เงินมาสี่หมื่นสองพันกว่าบาทครับ
โอ้โห
แล้วในทุนเนี่ยในทุนมีสามคนหนึ่งในนั้นก็มีพี่ชิดด้วยครับ
ครับ
อ่าฮะ
ผมก็พูดกันตรงๆเลยผมผมขอจำนวนเนี้ย
อ่า อ่า
อืม
ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไปใช้ได้ไหม
อืม
ไว้เดินทางอืม
ครับเติมเงินอีก สามพัน บาทเมื่อก่อนเวฟคันละ สี่หมื่นห้าพัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ ครับนั่นแหละครับแล้วเอาทุนไปคืนในทุนแต่ขอกำไรไว้ที่เรา
อืม โอ้โหสุดยอด
กำลังสนุกเลยเสียดาย
นะฮะ
<laughs> ยังไง
เรื่องราวเป็นไงอาจารย์
มันมันต้องอีกแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่ออ่ากำลังสนุกสนานเลยนะครับพักกันครับ
อ่า